กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านผมเบาเตี่ยสามตัวตรงเดินทางมาหาน้องข้าวหอมครับ ครับเดี๋ยวมาถามความฝันเรื่องเล่าวของน้องข้าวหอมว่าฝันจังไดจะเป็นเด็กตัวใดจะสองตัวหรือว่าสามตัวเดี๋ยวเบาเตี่ยจะพาพี่น้องไปฟังเรื่องเล่าวความฝันของน้องข้าวหอมพร้อมกันครับ อ่าน้องข้าวหอมสวัสดี เอฟ ซี ในลูก
สวัสดีค่ะ
อ่าน้องข้าวหอมฝันยังไงลูก
ฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง
มีผู้หญิงผีผี
บอกเลขให้
หมูผีหรือผีผู้หญิง อายุกี่ปีลูก ผู้หญิง
สามปี
ฮะ
สามปี
มาบอกเลขตัวไหน
อืม
มาบอกเลขตัวไหนลูก
แปดเก้า
แปดเก้า มาบอกแปดเก้าตัวเดียวเลยบอก สองตัว ผู้หญิงคนนั้นไปไงไงตัวนี้
ก็เดินกลับไปหายายเขาแล้วก็ แล้วก็ เออ ก็เลยกลับมาหาหนูอีกที
โอ้กลับมาหาแต่แต่ให้เลขแค่ตัวเดียวใช่ไหมลูก ตัวไหนลูกพูดชัดหน่อย ตัวตัวไหนที่ว่าบอกบอกเมื่อกี้เนี่ยบอก เอาเตี้ยนะ เลขตัวไหน
หก
เลขอะไรนะแปดเก้าเหรอ มีบอกสองตัวแปดเก้า แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นไปไหนต่อที่ว่าบอกเสร็จ แล้วก็
ผู้หญิงคนนั้นเขาก็กลับบ้านเลย
กลับบ้านเลยแล้วก็ไม่ให้อีกอีกใช่ไหม ให้ได้แค่แปดเก้าแล้วก็ไปเลย น้องก็หอมให้ตัวเลขเบาเตี่ย ครับ พอดีเบาเตี่ยก็มาหาน้องข้าวหอมมาถามความฝันของน้องข้าวหอมมาฝันมา ผีแม่งิ่งมาบอกเลข แปดเก้าใช่ไหม แปดเก้าพูดชัดๆนะลูกแปดเก้าใช่ไหม
ใช่
บอกเลขแปดเก้ามาแปดเก้าเพื่อเพื่อเป็นแนวทางเดี๋ยวรัฐบาลจากกินแบงครับไปไปลองเบิ้งนะครับ ครับตัวเลขของน้องข้าวหอมครับ น้องหอมก็บอกตัวเลขสองตัวครับครับ เบาเตี๋ยกันในตัวเลขแบ่งปันให้ เอฟ ซี ให้ทางทางบ้านว่ามันที่ สิบหกพฤศจิกายนหกหกครับ ครับ น้องหอมสวัสดี เอฟ ซี ในลูกสวัสดีจ้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับบ่าวเตี่ยเดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องข้าวหอมครับน้องข้าวหอมกับฟันบ่ผีไม่งิ่งมาบอกเลขน้องข้าวหอมครับบอกตัวเดียวเข่งๆนี่ครับครับบอกตัวเดียวเข่งๆครับครับ แปดเก้าครับครับแปดเก้าครับครับปากกามาจดไว้เลยครับครับแปดเก้าเก้าแปดครับปากกามาจดไว้หรือว่าแคปหน้าจอไว้ท่านผู้ชมครับ ครับปากกามาจดไว้หรือแคปหน้าจอไว้ครับ เอาไปลองเบิ่งนะครับครับเป็นแนวทางหรือรัฐบาลอยากกินแบงครับครับความเชื่อส่วนบุคคลครับโปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมครับ ครับ บ่าวเตี้ยมาติดตามตัวเลขกับน้องข้าวหอมครับ ครับ ก็เลยตัวเลขไปฝาก เอฟ ซี ฝากที่โรงพยาบาลครับแปดเก้าเก้าแปดครับครับ ลองเบิ่งนะครับ มากกัดจัดครับบ่มากกะเบิ่งเพื่อความบันเทิงครับผมครับ การพนันมีความเสี่ยงครับครับบ่าวเตี้ยตามตัวตรงก็ ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีโชคมีลาภเฮงเฮงมันมันรวยๆครับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกหกครับครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเตี้ยตามตัวตรงเลยนะครับครับอย่าพอกับบ่าวเตี้ยตามตัวตรงคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ